มีเห็ม่ตาลักอดีตเห็มชีบโจได้โได้ดูเล็กนี่หาด้แม่ชีบโได้อยู่ไหนวะชีแม่โจได้ชมได้ชีม่โได้ชีม่โจได้น้ำมาแล้วก็นมาแล้วน้องน้งงไม่เคยเห็นน้องหูน้ำน้ำเอเดม่ให้อเลย เด็กคนหนึ่งยักหมากคนแล้วเราก็กินกูนไดน้เงินน้ำน้ำน้ำฮะฮะวะฮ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 ะกูฮะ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 ฮมฮะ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 ฮีฮนะฮะฮะะฮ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 ะนะฮะะ ไอไอต้องกินน้ำไม่ต้องเคียวกินน้ำไม่ต้องเคี่ยวนะครับไม่มีใครทำได้ครับาใดื่มน้ะ